ตะพวงอ่ะเป็นปอบตัวแรกที่ถูกบันทึกชื่อในสยาม มันหนีไปอยู่ที่ดงขโมด
ทีนี้เรา spoil ภาคหนึ่งสักนิดหนึ่งพี่ จ่าปพันธ์ตาย ภาคนี้ กลับมาเพราะอะไรยังไงพี่
คือตอนที่จ่าปพันธ์โดนยิงหัวครับ headshot อะ ภาคหนึ่งเราถ่ายซีนโรงพยาบาลบอก เอาไงจะยืนยันตายไม่ตาย จะมีงานศพจ่าไหม
ผมก็ไม่ได้จะให้แกตายนะ เพียงแต่ไม่ได้ แกโดนยิงแฉลบ แล้วก็เพียงแต่เราไม่ได้เล่าว่าอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้แกไม่จำเป็นต้องตายหรอก
ภาคหนึ่งคุณจะไม่เห็นศพจ่าหลังจากซีนนั้นไม่มีไปโรงพยาบาลไม่มีอะไรจะไม่มีงานศพก็เป็นงานศพ แย้มคนเดียว
อีพี่คุยเขาจะเป็นคนอย่างนี้แหละเขาทีแรกผมก็งงๆพี่เอาอย่างนี้เลยเหรอผมไปทำอะไรกับพี่คือภาคแรกเนี่ยผมแอบเล่าเรื่องขำให้ฟังว่าผมก็ไปถ่ายปกติ คือจริงๆในมุมผมมามุมแรกอะตัวของอาพอเจตเองอะผมก็ได้นั่งคุยกับแกเขาเป็นดาราที่ทำให้ผมแบบ เดินกลับบ้านตอนเด็กๆถ้าเราเคยดูผีตาโบนะผีตาโบที่ถือลูกตาสองอันนะเอาตากูคืนมาเนี่ยประโยคนี้ผมก็นั่งคุยกับ อาพอเจตแกก็บอกแกไปเล่นเป็นอาจารย์ผม ก็เลยว่าตัวละครแม่งคือในมุมผมอะผมคุยแบบ create หนังอะนี่ตัวละครแม่งเกยๆกันอยู่ว่ะโดยอายุโดยอะไรแล้วแม่งเป็นอาจารย์ผมด้วยแล้วแม่งตายโหดมากเลยพี่ ผมก็คิดว่ากูคงไม่โดนอะไรแล้วตอนจบว่าพี่โดนยิงกระบาลนะผมฮะ ผมพูดอะไรทำให้พี่โกรธไปเนี่ยพี่เพิ่งเขียนบทไปเนี่ยตอนจบอะแม่งยิงหัวผมเฉยเลยแม่งแบบอะไรเงี้ย ผมก็ถามแกคำหนึ่งนะเรื่องของ logic บางอย่างการใช้อาวุธอะไรเงี้ยผมถามพี่ ผีแม่งเอาปืนยิงหัวผมเลยแล้วหลายคนแล้วแม่งก็เกิดคอมเมนต์อย่างนี้จริงๆเลยว่าแม่งใช้ปืนยิงผีหรืออะไรแต่เรารู้สึกว่าวิธีคิดของอีพี่คุยอ่ะอีพี่คุยมันก็จะประมาณเหมือนกับแบบว่าทำไมพี่เป็นผีพี่ต้องไปบีบคอเขาเหรอผมมีปืนผมยิงแม่งเลยแม่งทุ่นแรงด้วยผีแม่งไม่เหนื่อยด้วยอะไรเงี้ยแกก็คุยแบบหน้าตาเฉยพี่มีโอกาสพี่ไปสัมภาษณ์เขาอะ ผมว่าแกเป็นคนที่แบบ <laughs> เขาเป็นตลกร้ายอะพี่ผมก็จริงว่ะแต่ผมไปทำอะไรพี่วะทำไมท่อนท้ายแม่งก็จะดีอยู่แล้วว่ายิงหัวผมทำไมวะผมก็ยังไม่รู้ว่าจะมีภาคส่งภาคสองอะไรเงี้ย
เพราะพี่คุยบอกว่าจริงๆไอ้ผีมันยิงไม่แม่นมันยิงเฉียดหัวจ่าปพันธ์ก็เลยแบบแค่ถากหัวอะไรเงี้ยกูไม่ตาย <laughs> มันแค่ถากอะไรโชคดีนะผีมันยิงไม่แม่นอะไรเงี้ย
คุยกันตอนที่เราเขียนบทนี่แหละว่าเขาไม่ได้ตายเพียงแต่เราไม่ได้เล่าเขาก็อยู่โรงพยาบาลนั่นแหละ
มันกลายเป็นประเด็นว่าทุกคนอยากหาเหตุผลว่าทำไมจ่าไม่ตายในเรื่องมันพูดแค่คำเดียวเลยโชคดีที่ผียิงไม่แม่น แล้วเพื่อให้เรื่องมันเดินต่อ
จริงๆก็คือพี่คุยตั้งใจว่าไม่ตายตั้งแต่ภาคแรกแล้ว
ใช่จ่ามาฮะจ่ามาฮะมีแผลที่หัวมีอะไรอย่างงี้
ไม่ได้ซับซ้อนอะไรก็คือว่าไม่ตายก็แค่นั้น
ใช่เพราะว่าจริงๆเราอยากได้มอร์แกนฟรีแมนแล้วอยากให้เรื่องมันเดินต่อเพราะงั้นไอ้ตัวยักษ์มันจะพูดเองเออเองคนเดียวมันจะรับรู้ทุกอย่างเลยเพราะว่าจ่าก็ต้องเป็น consult ว่าไอ้กูมีข้อมูลนี้มีนี่มีนี่ ครับบทบาทก็จะเยอะมากขึ้น
ภาคสองเอาผมกลับไปอีกอ่ะเอามาอีกเหรอ แล้วภาคนี้จะตายเลยเปล่าจะตายยังไงทุกวันเนี่ยถ่ายไปก็ยังไม่รู้ไม่ใช่ให้ผมตายตอนไหน
จริงๆแล้วจ่าเป็นคนที่มี character เราอะรู้สึกว่า ตัวละครมันจะต้องเหมือนมีแบบมอร์แกนฟรีแมน
อืมอืม
ตามพระเอกอีกคนหนึ่งอ่ะมันควรต้องมี
อืม
consult อ่ะแล้วคนที่ consult ที่สุดก็คือจ่าที่ตามมาแต่ต้นแล้วก็ภาคที่แล้วไม่ทันพูดอะไรโดนยิงตายภาคนี้ให้พูดเยอะขึ้น
อืม
จริงๆแล้วองค์ความรู้ของจ่ามีมากกว่ายักษ์เยอะครับเพราะว่าด้วยประสบการณ์ การเดินทางไปสถานที่ป่าแห่งนี้ก็เป็นคำแนะนำของจ่าประพันธ์ด้วยเหมือนกัน
กลับมาเพื่อที่จะไปกับยักษ์
อืม
ไปตามหา บางอย่างซึ่งมันหนังมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันสนุกขึ้นเพราะว่าปล่อยยักษ์ไปคนเดียว คงกระไรอยู่เพราะว่าสิ่งที่กำลังจะไปตอนนี้ มันเท่ากับไปสู้ผีทั้งกองทัพอะพี่ก็เหมือนในแคปชั่นที่เขาขึ้นไว้ว่าเฮ้ย ใน speech ในบทที่เขาเขียนไว้ผมว่าถ้ามึงจะไปตรงนั้นนะดงขโมดอะมึงเท่ากับไปสู้ผีทั้งกองทัพ
อืม
มันเป็นที่จ่าประพันธ์มันเคยไปมาแล้วไง
กลางวันมันแค่หยอก
ใช่กลางคืนอะของจริง
คือพอเดินทางเข้าไปในป่าครับสิ่งพวกอะไรที่มันโหดๆนะครับที่พวกยักษ์กับทีมทุกคนจะต้องมาต่อสู้กันนะครับ มันจะมาช่วงกลางคืนจะหนัก ช่วงกลางวันมันก็แค่เสียงนกเสียงกาภาพหลอนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นแต่กลางคืนคือจะเป็นชุดใหญ่หมดเลย
กลางวันมันแค่หยอกกลางคืนมันหลอกของจริงแน่
คำพูดที่เราพูดแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหแล้วเข้าไปจริงๆตอนที่ไปถ่ายทำอะไรเงี้ยมันเรารู้สึกว่าเราเป็นจ่าประพันธ์ตรงนั้นจริงๆพี่เรารู้สึกว่าคนนี้ข้างๆเรามันคือไอ้ยักษ์จริงๆอะทุกคนแม่งคือตัวละครนั้นจริงๆ
ดงขโมดเนี่ยเป็นดงผีห่าป่าฐานกินคนไปที่นั่นก็เหมือนสู้กับผีทั้งกองทัพ
ฉันไม่ยอมตายแน่
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน